สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เป็นเช้าของวันที่1ตุลาคม 2567 ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตรงฝั่งตะวันออกของหมู่บ้าน บ้านหัวตะพานเนาะตำบลพิราม พิกัดบ้านหัวตะพานตำบลพิรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะวันนี้ น้ำค้างยังเกาะอยู่ที่ใบข้าวเลยเนาะตอนเช้า เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนด้วยเนาะ น้ำเต็มทุ่งนาเลยทุ่งนาตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับหมู่บ้านเนาะ ข้าวจะสวยมากเลยตรงนี้ ข้าวจะเริ่มออกรวงแล้วเพื่อนข้าวหอมมะลิเนาะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์เพื่อนเริ่มออกรวงแล้วตอนนี้ เริ่มจะออกรวงแล้วเพราะว่าข้าวตรงนี้จะสวยเพราะว่าได้รับน้ำ ได้รับปุ๋ยอินทรีย์เนาะจากหมู่บ้านปุ๋ยคอกเนาะข้าวก็เลยสวย กว่าแปลงอื่นๆ ที่อยู่ไกลจากหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้จะอยู่ติดกับหมู่บ้านก็เลย ข้าวก็เลยสวยเร็วก็เลยออกรวงแล้วตอนนี้ เริ่มออกรวงแล้วเริ่มเห็นแล้ว วันนี้เป็นเช้าของวันที่1กันตุลาคมเนาะ1ตุลาคม ข้าวเริ่มออกรวงนั่นเพื่อนนี่แต่ยังออกไม่เยอะเนาะ บรรยากาศทุ่งนากว้างใหญ่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเลยตรงนี้ อาจจะได้ยินเครื่องเสียงจากทางวัดเพราะว่าวันนี้เป็นวันสารทเนาะสารทใหญ่วันที่1ตุลาคม เป็นวันไหว้บรรพบุรุษของ ชาวสุรินทร์เขมรสุรินทร์เราก็วันนี้เป็นวันสำคัญมากเลย เพราะว่าเป็นความเชื่อของคนสุรินทร์เราว่า เดือนกันยายนเป็นเดือนแห่งการ ปล่อย ดวงวิญญาณหรือ ญาติที่ล่วงลับ ไปนานเนาะก็ เดือนนี้ก็จะมีการปล่อยผีให้มาหากิน ของเซ่นไหว้เนาะ อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นี่เพื่อน ชาวบ้านก็ ไปวัดเนาะตอนเช้าไปทำบุญที่วัดตักบาตรที่วัด พอกลับมาก็จะมา หาอาหารเตรียมอาหารเพื่อ เซ่นไหว้ เมื่อกี้เราก็ เพิ่งออกมาเนาะเพื่อนจากบ้านเรากำลังจะไปที่วัดเนาะไปเก็บบรรยากาศที่วัดให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ อันนี้เป็นหมู่บ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะเพื่อน ห่างไกลตัวเมืองเนาะ ให้ชมนาข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะเลยไปถึงวัดเนาะไปดูบรรยากาศที่วัด ชาวบ้านไปทำบุญกันเยอะหรือเปล่าวันนี้ วัดก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้จะมองผ่านทุ่งนาไปก็จะเห็นวัดเนาะ นี่เป็นทางไปเพื่อเป็นทางคอนกรีต ตัดผ่านทุ่งนาไปทางตะวันออก ไปเรื่อยๆก็จะถึงวัดเนาะโอ้มองไปเห็นแต่ทุ่งนาสีเขียวเต็มไปหมดเลยก่อนจะถึงวัดเนาะ รอบๆก็ จะเป็นทุ่งนาหมดเลยเพื่อน เป็นทุ่งนาหมดเลยเป็นทุ่งนากว้างใหญ่มาก ข้าวกำลังตั้งท้องกำลังจะออกรวงแล้วตอนนี้ อันนี้ให้ดูนาข้าวก่อนเดี๋ยวก็ไปถึงวัดเดี๋ยวก็ได้ชมบรรยากาศที่วัดเนาะ ชาวบ้านไปทำบุญกันเยอะเลยช่วงวันสารทใหญ่เนาะ เพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่า เดือนแห่งการปล่อย ผีหรือปล่อยดวงวิญญาณของ คนที่เสียชีวิตไปนานเนาะให้มากิน ให้มารับประทานอาหารหรือของเซ่นไหว้จากญาติพี่น้องที่ได้เตรียมไว้รอเนาะ ที่บ้านเพื่อน ช่วงสายๆชาวบ้านก็จะเตรียมของเซ่นไหว้ที่บ้าน ช่วงเช้าก็จะไปวัดก่อน อันนี้เป็นความเชื่อของคน แถวนี้เนาะในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เรา เดี๋ยวเราตามไปที่วัดเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดแล้วเพื่อนเรามาถึงวัดแล้วตอนนี้ วัดกลางทุ่งนาเลยตรงนี้เพื่อน ขี่รถมาก็ไม่ไกลเดินมาก็ถึงเนาะ ประมาณ300 กว่าเมตรเพื่อนก็จะถึงวัดตรงนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยอยู่ฝั่งตะวันออกของหมู่บ้าน ชาวบ้านก็กำลังเตรียม ของใส่บาตรนะ ส่วนมากชาวบ้านก็จะใส่ตะกร้าแล้วก็ขันใส่ข้าว มาตักบาตรที่วัด วันนี้มีขนมหลายอย่างมากมีอาหารหลายอย่างมากเลยนะ เพราะว่าเป็นวันสารทใหญ่เพื่อนเป็นวันสารทใหญ่ ชาวบ้านเริ่มมาเรื่อยๆอันนี้เรามาก่อนเนาะเรามาแต่เช้าเนาะชาวบ้านก็ทยอยมาเรื่อยๆอันนี้ยังมาไม่เยอะเนาะตอนนี้ ชาวบ้านเริ่มมาเรื่อยๆ ชาวบ้านกำลังใส่บาตรตอนนี้ กำลังตักบาตร ที่วัดก็เตรียม บาตรเตรียม ถาดไว้ใส่อาหาร เวลาชาวบ้านมาตักบาตรก็ มีอาหารมีขนม ก็จะใส่ถาดใส่จานนี่เริ่มจัดใส่ถาดแล้วเริ่มจัดของเริ่มจัดอาหารใส่ถาดใส่จานเนาะใส่ถ้วย เพื่อนำไป ไว้ถวายให้พระฉันตอนช่วงเช้า เตรียมของเตรียมอาหารเสร็จก็จะทำพิธีก่อน รับศีลก่อน ก็จะฉันพระฉันเสร็จก็ ชาวบ้านกลับบ้านก็ พอชาวบ้านกลับถึงบ้านก็จะจัดเตรียมอาหาร ประมาณเที่ยงเนาะประมาณตอนเที่ยงก็จะจัดอาหาร เพื่อเตรียมเซ่นไหว้บรรพบุรุษเนาะที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่วงเช้าก็ ชาวบ้านเชื่อว่า ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปก็จะได้ไปทานอาหารที่วัดก่อนช่วงเช้า พอช่วงกลับจากวัด ประมาณเที่ยงเนาะหรือประมาณตอนบ่ายชาวบ้านก็จะไหว้ อีกครั้งหนึ่งที่บ้านเลยเนาะ ชาวบ้านเชื่อว่า ดวงวิญญาณของญาติพี่น้องของตนเองก็จะมารับประทานอาหารของเซ่นไหว้ที่บ้าน ก็เลยต้องเตรียมอาหารไว้รอที่บ้านอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เนาะ ส่วนวันธรรมดาก็ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ จะไหว้ที่บ้าน เป็นเวลา2 มื้อหรือ3 มื้อแล้วแต่บ้านบางบ้านเนาะ ไหว้ประมาณ2 วันบางคนก็3 วัน พอเสร็จก็ จะไปส่ง ญาติหรือว่าตายายที่มา บ้านเนาะ ก็จะเตรียมอาหารเตรียมข้าวของเตรียมทุกอย่าง เพื่อไปส่งตายายวันสุดท้ายเนาะ เป็นวันสุดท้ายเป็นอันสิ้นสุด วันสารทใหญ่หรือวันไหว้บรรพบุรุษเนาะถ้าวัดเพชรท่าเป็นวันสุดท้ายเนาะเพื่อน ก็จะต้องไปส่ง ก่อนเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านเป็นประเพณีวันสารทเดือน10ของทุกๆปีในเดือนกันยายนเนาะ บางทีก็เป็นเดือนตุลาเพื่อนเลยมานิดหนึ่งแล้วแต่วันจะเคลื่อนนิดหนึ่งเนาะ กันยาแล้วก็ปลายต้นตุลาเนาะประมาณนี้แหละเนาะ ก็จะไม่เกินต้นเดือนตุลาหรอกเพื่อน บรรยากาศวันสารทเดือน10วัดก็จะอยู่กลางทุ่งนาเนาะมีทุ่งนาล้อมรอบแบบนี้ มีทุ่งนากว้างใหญ่ล้อมรอบเลยวัดอยู่กลางทุ่งนานะวัดตรงนี้ มองไปรอบๆวัดก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวเต็มไปหมดเลยเพื่อน วันนี้ได้ชมบรรยากาศหลายอย่าง ชมพิธีโบราณเนาะประเพณีโบราณแล้วก็ชมทุ่งนาสีเขียว แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงและก็สาระเล็กๆน้อยๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะวันนี้นำมาฝากเพื่อนๆ FC ตอนช่วงเช้าๆของต้นเดือนตุลาคมเนาะ2017 ชมคลิปจบแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อจะให้ได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆเนาะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆ ทุกครั้งจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ